เหมือนว่ายน้ำในจมมั่งโผล่บ้างก็จะ <laughs> พอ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 จะจมลงไปพระอาจารย์ก็ดึงขึ้นไปอีกหน่อย
อ่ะดีแล้วได้ครูบาอาจารย์ดีเนาะ
<laughs> แต่ก็ไม่ไม่ได้นั่นเท่าไหร่แต่ท่านก็สั่งสอนพอได้
อ่า แต่อย่าทิ้งการภาวนาคืออย่าทิ้งทำไปเรื่อยๆพวกนี้ไม่หายไปไหน ทรัพย์ข้างนอกอะหายทรัพย์ข้างนอกเอาไปไม่ได้แต่ทรัพย์ข้างในเนี่ยทานศีลภาวนาเนี่ยอย่างที่ป้าทำอยู่ทุกวันเนี่ยพอรู้ว่ามีแม่ชีมาก็มาถวายอาหารทุกวันใช่ไหมอันนี้มาร่วมฟังธรรมอีก
<laughs> โอกาสมันไม่มีบ่อย โยมคิดแบบนั้น
ป้าอะไรนะ ป้าคิด ป้าคิดพูดคำหนึ่งวันนี้ว่า มันหาโอกาสแบบนี้ไม่ได้
เวลามันเหลือน้อย
โอ้แกขวนขวายมากนะตั้งแต่เช้าเย็นๆมานั่งฟังไลฟ์สดอีก ทำไมไม่เหมือนไม่เหมือนคนทั่วไปที่หาอยู่หากินเหนื่อยอยากนอน อยากพักผ่อนแต่แกใช้คำว่าเวลาเหลือน้อย
<laughs> เวลาเหลือน้อย
โอกาสเหลือน้อยนี่พระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรนะเป็นผู้ไม่ประมาท
โอกาส
เพราะเราสามารถที่จะตายได้ทุกขณะ อย่าประมาทกับความตาย อย่าประมาทกับกุศลแม้เพียงเล็กน้อยเข้าใจคำว่ากุศลนะเอาประมาทอย่าประมาทกับบุญแม้เพียงเล็กน้อย
โยมน่ะเป็นคนไม่รู้หนังสือค่ะ
อ่า
ค่ะก็ก็ได้เท่าที่จดจำสมองที่จดจำเท่านั้นแหละค่ะ
อืมอืมอืม
มีกราบพระแล้วก็สมาทานศีลทุกวันก่อนนอนค่ะ
อืมอืมอืม
อ่าก็ได้ฟังว่า ถ้าไม่ตื่นก็จะได้มีศีลกลับไป <laughs> แต่ติดตัวไป
อืม
<laughs> อ่า
แล้วระหว่างระหว่างวันเจริญสติยังไงมีการเจริญสติด้วยไหมระหว่างวัน
ก็ก็มีบ้างหลุดไปบ้าง
อ่าไม่เป็นไร
ค่ะก็
แต่ทำให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
มี ค่ะ บางทีก็รบกวนด้วย ในครอบครัว
อืม
สติก็
เข้าใจเวลาอยู่กันเยอะๆเนาะครอบครัวเขาเรียกว่าความเอื้อเฟื้อหรือความสัปปายะ
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ ยังมีลูกที่เป็นห่วงยัง
อ่า อืม
วิบากกรรมเรายังอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม ไม่เป็นไรแต่ว่าป้าคิดอย่าไปคิดอย่างนั้นว่าวิบากกรรมเรายังอยู่บารมีอ่ะสร้างได้ทุกขณะมันอยู่ที่ตัวเราเอง อย่าไปจมปักกับของเก่า เราไปจมปักกับสิ่งเก่าๆไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นบางคนเนี่ยเขาถือว่าไม่มีสติปัญญา ชอบพูดว่าตัวเองไม่มีบุญไม่มีวาสนา
<laughs>
เกิดมาจนบ้างท้อแท้บ้าง ไม่เหมือนคนอื่นบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าคนโง่หรือคนไม่มีสติปัญญาแต่สติปัญญาที่แท้จริงเราสร้างในขณะปัจจุบันได้ใช่ไหม เราสร้างได้เลยบารมีเราสร้างในขณะปัจจุบันได้ไหม ได้
ได้ค่ะ
ทำไมเราไม่สร้างล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม สิ่งไหนที่เราไม่สามารถไปแก้ไขได้มันคืออดีตที่มันล่วงมาแล้วว่าเราแก้ไขไม่ได้ใช่ไหมอนาคตมันก็ยังมาไม่ถึง เราก็อย่าไปคิดมัน
อันนี้
แต่สิ่งที่ทำให้อนาคตมันดีคืออะไรปัจจุบัน ใช่ไหม ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุข เกิดอกุศลคือความคิดไม่ดีที่เกิดขึ้นในใจรีบละละเป็นไหม
ละก็ละเป็นแต่มันก็กลับมาเร็วนะคะ
กลับเร็วก็กลับมาลมหายใจอีกไม่เป็นไร
ค่ะ
คือคล้ายๆว่าถ้าจับหลักเนี่ยป้าคิดต้องมีหลัก
ค่ะ
หลักคืออะไรลมหายใจ
ค่ะ
เอาสติมาจับกับลมหายใจ มันกลับมาก็ไม่เป็นไรมันกลับมาก็ไม่เป็นกลับมาแล้วก็อยู่กับลมหายใจอีก
ก็ต่อสู้กับมันแต่มันก็กลับมาเร็วนะคะแม่
ไม่เป็นไร ตอนนี้มันมีกำลังมากแต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆสติจะมีกำลังมาก มันจะไม่ค่อยกลับมา เพราะเราไม่ค่อยอยู่บ้าน ของในบ้านเราถึงหายเข้าใจคำนี้ไหม
เข้าใจค่ะ
ฮะ แต่ถ้าเราอยู่บ้านขโมยจะเข้าบ้านเราไม่ได้ใช่ไหมแต่เราไม่ชอบอยู่บ้านเราชอบไปไหนรู้ไหมป้าคิด
จะป้องกันไว้ จิตเราชอบไปกับกิเลสที่มัน
<laughs> ไปเที่ยวบ้านอื่นใช่ไหม
<laughs>
ไปเที่ยวบ้านอื่นใช่เป็นปกติไหมไปเที่ยวบ้านอื่น พอไปเที่ยวบ้านอื่นไปเที่ยวบ้านเขามากๆก็คือไปยุ่งเรื่องของคนอื่นอะ
ค่ะ
ทุกไหม
ถูก
ทุก เพราะอะไรเพราะว่าชอบไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเข้าบ้านอื่นน่ะ ไม่รักษาใจตัวเอง เขาเรียกว่าไปผิดบ้าน รักษาผิดที่ ไม่รักษาใจตนเองแต่มัวแต่ไปวิ่งรักษาใจผู้อื่นก็เลยเป็นทุกข์
โยโยมเมื่อก่อนเป็นแบบนี้เลยค่ะ
อ่า
ใครจะเป็นอะไรโยมก็เอาแต่เรื่องเขามาคิด
อ่าคิดแทน
คนนั้นเป็นแบบนั้น คนนี้เป็นแบบนี้ คนนี้เขาจะพูดแบบนั้น เราก็คิดแทนเขาไปหมด
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
ทุกในบ้านไม่พอเอานอกบ้านเข้ามาอีกค่ะ
<laughs> มันยังไม่หนักพอไง
แล้ว
แต่ทุกอย่างไปคิดลองสังเกตว่า คนเราเนี่ยถ้าไม่ใช้ประสบการณ์ในชีวิตหรือความผิดพลาดในการเรียนรู้บางครั้งสติปัญญามันไม่เกิดถูกไหม บางครั้งอ่ะเราก็ใช้ความผิดพลาดในชีวิตหรือความทุกข์นั่นแหละคือการเรียนรู้ ทีนี้เรียนรู้มาแล้วเนี่ยเราต้องรู้ว่าวิธีที่ทุกข์อ่ะความทุกข์อ่ะ ที่เราไปเป็นผู้ทุกข์อ่ะมันมายังไง และทำยังไงถึงจะออกจากทุกข์ได้ อย่างที่ป้าคิดบอกว่าแต่ก่อนทุกข์เยอะเพราะชอบไปยุ่งเรื่องคนอื่น
ค่ะ
เอามาคิด
ค่ะ
นะก็รู้เหตุแล้วใช่ไหม แต่ทำยังไงล่ะ
รู้เหตุ
ที่นิสัยเดิมชอบไปยุ่งจะทำให้ไงให้มันไม่ยุ่งเพราะมันเป็นเรื่องข้างในใจเพราะความคิดใช่ไหม
ค่ะ
มันออกไปเร็วทีนี้เราก็ต้องมีหลักใจ
หยุดที่
เข้าใจคำว่าหลักใจนะ เข้าใจคำว่าหลักใจไหม อ่ะก็คือสตินั่นแหละเอาง่ายๆจะพูดภาษาบ้านๆสติคือฐานที่มั่น
ค่ะ
แห่งสติหาที่ตั้งให้สติหาที่อยู่ให้สติ เคยฝึกอานาปานสติกันไหม ลมหายใจอะลมหายใจ
อารมณ์หายใจเคยอ่าเคยฝึกค่ะ
ฝึกฝึกให้ต่อเนื่องป้าคิด
ดูลมหายใจเข้าออก <laughs> บางทีก็
ฝึกลมหายใจไหม
บางทีก็ลืมลม
ป้าฝึกลมหายใจไหม
ยังจ้ะ
ตอนนี้ฝึกอะไรอยู่
ไม่ได้ฝึกอะไรเลย
ไม่ได้ฝึกอะไรทำทานรักษาศีล
จ้ะ จ้ะ
เอาภาวนาด้วยนะ ตัวนี้เป็นบุญอันสูงสุด สร้างโบสถ์สร้างวิหารร้อยโบสถ์ร้อยวิหารทำบุญกับพระอรหันต์ร้อยร้อยลูก ก็ไม่เท่ากับกลับมามีสติรู้ลมหายใจแค่หนึ่งที ทำไมกลับมามีสติรู้ลมหายใจแค่หนึ่งทีมีอานิสงส์มากรู้ไหม เพราะมันสละกิเลส สละอารมณ์ มันเลยมีอานิสงส์มาก แต่เราส่วนใหญ่อะไปทำทานภายนอก ไปเก็บแค่เหรียญสลึงเหรียญบาทแต่เราไม่ประมาทนะเราก็เก็บเหมือนเดิมอะ
เราก็เก็บเหมือนเดิม
แต่แม่ครูอยากให้รู้ว่าบุญอันสูงสุดคืออะไร ให้เราเพิ่มตัวนี้ไปด้วย และความทุกข์เราจะน้อยลงเพราะว่าทานศีลที่เราผ่านมาตัวสองตัวนี้แก้ทุกข์ไม่ได้แก้ทุกข์ไม่ได้นะ แต่เป็นเหตุปัจจัยทำให้การดำรงอยู่ ในอนาคต เป็นเหตุปัจจัยนะให้การดำรงอยู่ในอนาคตที่เราสร้างเหตุในปัจจุบันนะดีขึ้น ด้วยอะไรด้วยอานิสงส์ของทานของการรักษาศีล แต่ถ้าเป็นเรื่องของภาวนาอานิสงส์เกิดขึ้นในปัจจุบันเลยนะ ในปัจจุบันเลยสำคัญไหมทีนี้
สำคัญ
สำคัญแล้วง่ายด้วยอยู่ที่ไหนก็ทำได้
การ ค่ะภาวนา
นั่งขี้มีลมหายใจไหมบ้า มีลมไหม
<laughs> ก็ดูลม
มีทำได้ไหมทำได้ต้องไปทำที่วัดไหม
ทำที่บ้านก็ได้
แน่ <laughs> ใช่ไหม มีสติรู้ลมหายใจที่ไหนนั่นคือการภาวนาทำไร่ทำสวนทำนาเลี้ยงหลานใครจะไปรู้กับเราอ่ะ ใช่ไหมก็รู้ลมหายใจไปด้วยสะสมไว้ และเราจะรู้ว่าพอเราฝึกมากๆฝึกมากๆเวลาคิดไปกลับมาคิดไปกลับมาเราจะรู้ว่าทุกน้อยลงทุกน้อยลงเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันคิดน้อยลง ใช่ไหม
เลิกสนใจบ้านอื่นเหรอคะ
อ่า <laughs> เริ่มพูดภาษาถูกแล้ว <laughs> เริ่มพูดภาษาถูก